พี่ปุ้ยมาส่งการบ้านเรื่อง friendship คือ เมื่อวานหลังจากที่แพมเขาไปฝึกเจโต แล้วก็เขาก็จะงดการพูดคุยกับพี่ปุ้ยนะคะแล้ว แต่ว่ายังมีกระดานสนทนากันอยู่นะคะแล้วแล้วเมื่อวานเขารู้สึกบอกว่าเขาปวดหัว ก็เลยบอกกับเขาว่า ถ้าปวดหัวให้มาส่งการบ้านกับครูรุแล้วก็พี่น้องเพราะว่าเขาเคยได้สภาวะที่ว่าไปส่งการบ้านกับโรงเรียนของหนูน่ะ แล้วเขามีอาการดีขึ้นคือกิเลสมันอยากได้สุขใจมันกิเลสบอกว่าโอ้อยากให้เพื่อนมาส่งการบ้านจังเลยเพื่อนจะได้หายปวดหัวพี่ปุ้ยก็เลยสวนหมัดกับกิเลสบอกว่าเออแล้วเองอะจองคิวส่งการบ้านหรือยังเองอะยังไม่ได้จองคิวส่งการบ้านเลยคนที่จะส่งการบ้านคือคนแรกคนคนแรกก็คือเองเองนั่นแหละต้องส่งการบ้านเป็นคนแรกก่อน ค่ะส่วนเพื่อนจะหายปวดหัวหรือไม่หายปวดหัวนั่นเป็นเรื่องของเพื่อนค่ะค่ะก็ส่งการบ้านครูรู้ประมาณแค่นี้ค่ะสาธุค่ะ
เนี่ยสาธุสรุปแล้ว ใจเป็นไง
ค่ะ ค่ะก็ใจก็ก็สบายขึ้นค่ะเพราะว่าเมื่อเช้าแพมเขาก็มาพูดในเรื่องถูกในเรื่องของทุกข์ของที่เขาเอ่อไม่อยากเป็นครูแล้วนะคะคือพี่ปุ้ยเนี่ย เอ่อก็ไม่มีปัญญามากที่จะช่วยเพื่อนนะคะก็อยากให้เพื่อนน่ะแพมน่ะมาส่งการบ้านกับครูลูกกับหมูเพื่อที่จะเขาจะได้มีปัญญาไปสู้กับกิเลสต่อนะคะแต่ว่าก็แล้วแต่เขานะคะหมายถึงว่าเขาเขาจะอยากพูดรู้เขาพอเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขานะคะส่วนพี่ปุ้ยก็ต้องช่วยตัวเองให้ไม่ทุกข์ใจให้ได้ก่อนค่ะครูค่ะ
อ้าวดี สาธุ องค์ประกอบไม่ใช่ว่ามัน องค์ประกอบที่เราอยากให้เพื่อนพ้นทุกข์ มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆหรอกเพราะว่า ขนาดพุทธเจ้าเองท่านยังตรัสว่าเราเป็นเพียงผู้ชี้ทาง การเดินทางก็เป็นเรื่องของ แต่ละคนจะเดินตาม นะคะดังนั้นเราไม่ทุกข์กับเพื่อนน่ะดีแล้ว ส่วนองค์ประกอบแน่นอนในแต่ละคนที่ทำงานเนี่ย มีใครอยากจะเป็นอาชีพนี้ตลอดบ้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ยินดีตลอดเวลามีเปล่า
มีค่ะตอนแรกพี่ปุ้ย
ไม่มี
พี่ปุ้ยก็คือทุกข์มาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะว่าว่าไม่อยาก
หืม
ไม่อยากทำเลยดังงานด้านการเงินแล้วก็บัญชีน่ะเพราะว่ามันผูกพันหมายถึงว่าทำแล้วมันไม่จบน่ะอยากย้ายไปตำแหน่งอื่นแต่ว่าตำแหน่งอื่นมันก็เขาก็ไม่ให้ไปเขาก็บอกว่าให้อยู่ตำแหน่งนี้นะอยู่ต่อไปเถอะคือมันทุกข์มากเลยนะคะตอนนั้นน่ะหัวหน้าน่ะผอน่ะย้ายไปมหาสารคามแล้วเราต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้าน่ะ มันทุกข์มันคิดมากจนผมร่วงเลยนะคะคุณรู้มันทุกข์มากคือมันไม่อยากขึ้นมาตำแหน่งนี้เลยทำไงดีแล้วมันทุกข์เป็นอาทิตย์ทุกข์เป็นเดือนแล้วสุดท้ายมันก็ต้องออกมาจากทุกข์ให้ได้มันบอกว่า
อืม
เป็นก็เป็นวะไม่มีใครละมันยังไงมันก็ต้องเป็นอยู่ดีนั่นแหละพอพอมันคิดได้อย่างนั้นมันก็สบายใจแล้วก็กินข้าวได้ตอนแรกมันกินข้าวไม่ได้เลยนะคะคุณรู้ทุกข์มากแต่พอแต่พอเราสู้
อืม อืม ตกลง อืม
สู้นะคะสู้ยอมเนี่ยยังไงก็ไม่มีใครแล้วมันก็ต้องเรานี่แหละยังไงก็ต้องเป็นอยู่ดีก็ยอมเป็นนั่นแหละค่ะพอยอมพอยอมได้มันก็หายทุกข์นะคะครูรุ
อืม
ค่ะ
ตกลงทุกข์แล้วดีไหม
ทุกข์แล้วดีค่ะ
<laughs> แล้วจะไปห่วงน้องทำไม
แล้ว ค่ะ
ฮะ ทุกข์แล้วมันทำให้เราเห็นอะไร
ก็ก็ให้เห็นธรรมะนี่แหละค่ะ
ตกลงจะไปห่วงน้องทำไม
ค่ะ
เออ ในเมื่อน้องกำลังเรียนรู้ทุกข์น้องกำลังจะเห็นธรรมไม่ดีหรอ
ดีค่ะคุณรู้
นี่ไงก่อนพาพี่ปุ้ยระลึกชาติว่าตอนเราทุกข์ มันดีกับเราไหมมันก็ดีนี่ได้คำตอบยัง
ค่ะได้คำตอบค่ะคุณรู้
เออ เพราะทุกชีวิตเนี่ยเหมือนขวัญเนี่ยขวัญอยู่อาชีพเนี้ย ขวัญอยากออกจากอาชีพนี้เป็นร้อยครั้งพันครั้ง ไม่ใช่ครั้งเดียว ตั้งแต่ปฏิบัติธรรมกับอาจารย์มาสิบปี ร้อยครั้งพันครั้ง คิดจะออก แต่มันทุกข์ พอทุกข์เสร็จ คือทุกข์มากไงก็เลยทำให้บรรลุธรรมได้เร็ว <laughs> ทุกข์มาก อยากลาออกตลอด เหนื่อย อยากหนีจากองค์ประกอบที่ มันไม่ได้ดั่งใจ แต่มันทุกข์มากมันก็เลยทุกข์มากมันก็เลยหมดทุกข์ไปมาก มันก็เลยสบาย เขาเรียกว่าเข้าสู่ความสงบสบายได้เร็วเขาเรียกว่าสู่สวนสงบได้เร็ว เพราะมันทุกข์มาก คนที่เห็นกิเลสแล้วทุกข์มากๆเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะเอาไว้ไหม
เอาไว้ค่ะยังไงก็ต้องล้างค่ะ
<laughs> เขาไม่เอาไว้หรอก ต่อให้ไม่ได้เปิดเผยแต่ว่าเขาก็หาวิธีในการกำจัด อาจจะฟังธรรมอาจจะฝึกเจโตอาจจะสนทนาธรรม <coughs> ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก นะห่วงตัวเองนี่แหละ พอเราย้อนนึกถึงสภาพใช่ไหม <laughs>
ค่ะคุณรู้เชิญคุณรู้เลยค่ะ
พอเราย้อนนึกถึงสภาพตอนที่เราทุกข์ นี่ไงทุกครั้งทุกคนย้อนไปดูนะ ตอนที่ตัวเองทุกข์อ่ะ แล้วตัวเองทำยังไงตัวเองจึงไม่ทุกข์ และมันดีกับตัวเองหรือไม่ดีกับตัวเอง ตอนที่ตัวเองไม่อยากทำงานนี้แล้วตัวเองยินดีทำ สรุปมันเกิดประโยชน์กับตัวเองหรือไม่เกิดประโยชน์กับตัวเอง ตอบดูสิมันเกิดประโยชน์กับตัวเองหรือไม่เกิด
ค่ะเกิดประโยชน์ค่ะตอนที่เรายินดีขึ้นมาทำนะคะเกิดประโยชน์แล้วค่ะคุณรู้
เห็นไหม แล้วมันจะเกิดประโยชน์กับน้องไหม
เกิดประโยชน์กับน้องด้วยค่ะ
นั่นแหละ นี่แหละคือคำตอบ
ค่ะ
เออคำตอบ ทำเป็นไปห่วงเขาแต่เราทุกข์น้อยแน่ <laughs> อย่ามาเนียน
ค่ะ เดี๋ยวมันเทียนค่ะ
อย่ามาเนียนรู้ทันนะเว้ย
ใช่ค่ะ ใช่
เออน้องทุกข์มากนั่นหมายความว่าทุกข์น้องจะหมดไปมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เองก็เหมือนกันอ่ะเออเวลาเองทุกข์มากพอทุกข์หมดไปเองก็สบายมากถูกหรือเปล่า
ถูกค่ะ
อืม นั่นคือช่องทางที่ทุกคนจะเจริญขึ้น เองคิดผิด ที่เองทำเป็นเนียนว่าเขาจะ ว่าเขาทุกข์อ่ะ <laughs> แล้วเขาจะแล้วเขาจะทุกข์อ่ะไม่เขาทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ น่าห่วงหรือน่าอนุโมทนากับเขา
น่าอนุโมทนากับเขาค่ะเขากำลังจะพ้นทุกข์ค่ะ
ใช่เขากำลังจะหมดทุกข์ไปมาก เขาจะปล่อยทุกข์ทับตัวเองก็เอาสิก็ไม่ได้ว่า เออใช่ไหมฝึกมาขนาดนี้แล้วไม่ห่วงใครหรอก ฝึกมาขนาดนี้ใครจะปล่อยทุกข์ทับตัวเองตาย เออเป็นไปได้ไหม
เป็นเป็นไปไม่ได้ค่ะ
นึกถึงเราเนี่ยเวลาทุกข์มันจะปล่อยทุกข์ทับตัวเองตายไหม
ไม่ไม่ค่ะต้องหาทางหาหาทางออกค่ะ อย่างน้อยก็ได้มาส่งการบ้านกับครูลูกก็สบายใจค่ะ
นั่นไง อืม คนอื่นก็เหมือนกันพวกเราเรียนมาขนาดนี้แล้วไม่มีใครปล่อยให้ตัวเอง เดี๋ยวก็เข้ามาเชื่อเถอะเอออาจารย์เคยบอกแล้วไปเถอะจะไปไหนก็ไป ไปไม่รอดหรอกเดี๋ยวก็มา <laughs> จริงหรือเปล่า เออเดี๋ยวก็กลับมา
พอพอเห็นทุกข์เดี๋ยวก็มาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็มาไม่ไปไหน
พอทนไม่ได้
อืม
<laughs> จริงๆเขาไม่ไปหรอกเพราะเขาก็รู้จักแล้วรู้จักทุกข์
ใช่คุณรู้มันไปข้างนอกมันยิ่งแย่เลยค่ะเอาตัวไม่รอดเลยค่ะยังไงก็กลับมาค่ะ <laughs> จะจะไปยังไงก็ต้องมาตายรังที่นี่ค่ะคุณรู้
เหมือนป้าจิ๋ว
ไม่ไปค่ะไม่
ลูกครับ
อะ
ลูกครับ
เออ
เออมันมันเหมือนแบบเราไปทำร้ายคนอื่นเนาะเหมือนแกล้งว่าไม่ง้อไม่ง้อ ไม่แคร์
อืม
แต่นี่คือ
อืม
ถ้าเราทำความไม่ทุกข์ของเราอ่ะ คือเราทำอยู่กับหมู่มิตรดีอย่างเงี้ยเรา คือแคร์นะครับเหมือนผมอ่ะผมก็เป็นเหมือนน้องแพมอ่ะทำไมคนนั้นไม่เข้าใจเราทำไมคนนั้นไม่ดีกับเรา แล้วก็น้อยใจ แล้วก็เอ๊ะทำไมเขาไม่ทุกข์มันจะสะดุดตรงที่ แล้วทำไมเขาไม่ทุกข์ แล้ว ผมก็ต้องกลับมาแคร์หมู่ ไม่ใช่ว่าเราไปทุกข์ตามเขาไปง้อเขาอันนั้นมันไม่ไม่ถูก ผมก็เชื่อครูครับมันเหมือนไม่แคร์ไม่สนใจไม่ให้ค่า
อืม
แต่เราทำสิ่งนี้ไว้รออ่ะมันย้อนแย้งกับ กับสมมุติโลกนะย้อนแย้งกับคนทางโลกคนคนจะไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมไม่ง้อหมู่มิตรดีคนนี้อะไรเงี้ย ขอขอบคุณคุณรู้มากครับ ชัดชัดชัดแจ้งในประเด็นครับ ขอบคุณครับ
ใครบอกไม่ง้อง้อไว้ตั้งนานแล้วง้อมาหลายปีแล้ว คือสอนคือเราเราเติมปัญญากันมาหลายปีแล้วนั่นแหละคือการง้อจนรู้แล้วเขามีปัญญาว่าเขามี เราก็ให้โอกาสเราเข้าใจกิเลสไงเวลากิเลสมาเนี่ยเราเข้าใจกิเลสกิเลสมันก็จะงอแงเราเข้าใจกิเลสเราก็ปล่อยให้เขาหายใจหายคอบ้างพอเวลาลดกิเลสนานๆน่ะมันต้องมีจุดหายใจหายคอมันต้องมีจุด relax ของมันบ้างแต่พอ relax ไปแล้วมันมีกิเลสมันก็เข้ามาใหม่ถ้าใครเข้าใจกิเลสจะไม่ไปบีบบีบบังคับมันมากเพราะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันเร่งให้ตัวเองบรรลุธรรมเร็วอ่ะมันมันก็จะเห็นกิเลสเยอะเห็นกิเลสเยอะมันก็อยากให้กิเลสหมดไปเร็วอ่ะดังนั้นมันต้องมีจุดจุดเขาเรียกว่าจุด relax ของมันอ่ะมันจะมาเคร่งตลอดเวลาบางครั้งมันไม่ไหวเพราะมันเป็นการลดกิเลสมันมันเป็นการลดกิเลสขั้นสูงอ่ะคือกิเลสตายว่างั้นเถอะมันเป็นการเข้าฌานนะที่พวกเราทำเนี่ยเข้าใจไหมมันเป็นการเข้าฌาน
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะคุณรู้
เออมันหนักนะเข้าฌานอ่ะคนทั่วไปกว่าจะได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เห็นไหมแต่อันนี้มันทำฌานทุกวันอ่ะแล้ววันละหลายเรื่องด้วยอ่ะมันเข้าฌานทุกวันอ่ะมันมันใช้มันใช้กำลังของปัญญามากพอสมควรมันเป็นอะไรที่หนักแต่มันมันเจริญเร็วแน่นอนกิเลสมันกลัวมันจะมันจะตายทั้งหมดมันก็ดิ้นโวยวายบ้างมันจะขอพักมันบ้าง <laughs> มันจะขอไปเสพกิเลสบ้างให้มันไปต่อได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นธรรมดาขวัญเลยเข้าใจขวัญเลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เอาเลยพวกเราอยากจะแวบบับแวบบับไม่ว่ากันเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาใหม่อยู่ดีไปไปไหนได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็กลับมา
ค่ะคุณรู้คะมันมีตัวนี้ด้วยค่ะมันอยากมีปัญญาช่วยเพื่อนแต่ว่าปัญญามันก็ไม่ค่อยมีค่ะคุณรู้คือเพื่อนแพมน่ะเขารู้สึกว่าเขาน่ะเก็บเด็กไม่ได้พอเก็บเด็กไม่ได้น่ะเขาก็ไม่อยากเป็นครูแล้วมันมันทุกข์ตรงที่ว่าเขาไม่เขาบอกว่าเขาเป็นครูที่ดีไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ได้คุยกับเขาบ้างนะคะแต่ว่าพี่ปุ้ยอะก็ปัญญายังไม่เยอะ ก็มีส่วนคำถามคำนี้นะคะคำถามที่จะถามครูรู้ว่าเขาจะตอบเขาว่ายังไงดีเหมือนครูรู้ให้ช่วยให้ปัญญาเขานะคะบางทีเขาอาจจะฟังอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออบางทีการครั้งบางครั้งการเก็บเด็กของเขาไม่ได้น่ะมันมีส่วนทำให้เขาทุกข์เพราะว่าบางทีเด็กน่ะเออเออเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะขับรถไปข้างนอกบ้างหรืออะไรบางทีมันจะเป็นอุบัติเหตุนะคะว่าถ้าเด็กไม่อยู่กับเขาแล้วเขาก็ เขาก็บอกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะจะหาทางออกร่วมกันแบบไหนดีเพื่อที่ให้เขารู้สึกว่าเขา เขาดีขึ้นบ้างในส่วนตรงที่ว่าเขาเก็บเด็กไม่ได้นะคะครูแต่พี่ปุ้ยก็บอกว่าให้เก็บกิเลสไปก่อนนะคะก่อนที่จะเก็บเด็กนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นการ ที่ว่าครูรู้ช่วยให้ปัญญาในส่วนของสถานการณ์นะคะคือเหมือนเขาล้างกิเลสในใจเขาได้แล้วแต่ว่าสถานการณ์เขาควรทำต้องทำอย่างไรดีอะไรแบบนี้นะคะเชิญคุณลูกค่ะ
อืม เราก็ต้องคุยกันน่ะ มัน การที่จะดูแลเด็กที่มีกิเลส มันดูแลได้ไม่ทั้งหมดหรอก ขนาดพุทธเจ้ายังไม่สามารถพาทุกคนให้อยู่ในกรอบ ของวินัยของภิกษุ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อได้ ดังนั้นเรา เราเป็นลูกหลานพุทธเจ้าเราก็ทำตามท่านเลย เพราะเราก็ไม่สามารถที่จะ ดูแลเด็กให้ได้ทุกคนหรอก อันนี้คือข้อที่หนึ่งในการที่จะตอบกิเลส ส่วนองค์ประกอบ นะ พุทธเจ้าใช้วินัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ มากำหนดกรอบของสงฆ์ เราก็ใช้กฎของโรงเรียน เห็นไหม เราก็ต้องใช้กฎ ในโรงเรียนเขาจะมี มีกฎ มีคะแนนจิตพิสัย มีอะไรนี่ อืม แล้วก็มีการตักเตือนกัน ถ้าเราตักเตือนคนเดียวไม่ได้ ตักเตือนอันดับแรกเราก็ถามก่อนที่ไปอย่างนี้คิดยังไง คิดยังไง เพื่อหาทางช่วยกัน ไม่ให้มันแตกร้าวเกินไป แต่ถ้าตักเตือนด้วยเราไม่ได้ เราก็มีครูฝ่ายปกครองนี่ เราอย่ามาแบกเพียงลำพังสิ เรามีครูฝ่ายปกครอง เรามีผอ.ที่จะช่วยกันอย่างไร เบื้องต้นเราก็ไปปรึกษาก่อนว่า องค์ประกอบนี้มันเป็นอย่างนี้นะ เราจะช่วยเด็กอย่างไร หรือแม้แต่ผู้ปกครองเราก็สามารถคุยกันได้ เบื้องต้นก็คุยกับเด็กก่อนนั่นแหละ พอคุยกับเด็กแล้วเด็กดื้อรั้นมากเกินไปก็ปรึกษาครู ปรึกษาทีมงาน ปรึกษาทีมงานแล้วก็ปรึกษาผู้ปกครอง เราก็จะได้หาทางออกร่วมกัน เพื่อช่วยเด็กคนนี้ให้ดีที่สุด ส่วนช่วยได้เท่าไหร่ก็ปล่อยให้เป็นตามกรรม เพราะเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็จบแล้ว ก็ทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆ องค์ประกอบ อย่างเงี้ย เห็นไหม มันไม่ใช่เรามาแบกคนเดียวนะ ไม่ใช่ว่ามันอยู่ที่ภาระหน้าที่เราคนเดียว เกิดเด็กไปไปโดนรถชนหรือไปเกิดอุบัติเหตุ ก็เราผิด เราไม่ได้ผิดเพียงคนเดียวนี่ เราอย่ามาแบกคนเดียวสิ เรามีองค์ประกอบของครูผู้ฝ่ายปกครอง มีผอ.เราก็ ช่วยกัน แล้วจะแก้ปัญหาอย่างนี้ร่วมกันอย่างไร เราก็แจ้งผู้ปกครองด้วย ว่าเออองค์ประกอบมันเป็นอย่างนี้นะ เราจะช่วยกันอย่างไร อย่างเงี้ย เพื่อหาทางออก คือเด็กถ้าเขาไม่สามารถคุมตัวเองได้ก็ต้องใช้กฎ ของโรงเรียน อย่างเงี้ยในการเข้ามาช่วย เราไม่ใช่ผิดคนเดียว เราไม่ได้เอามาแบกคนเดียวให้ทุกข์คนเดียวทำไม คนมีกิเลสมันจะมาแบกคนเดียวที่ไหน คนมีกิเลสมันคุมตัวเองไม่ได้ มันก็ต้องใช้กฎใช้ระเบียบคุม นะจ๊ะ นึกออกไหม
ขอบ นึกออกค่ะขอขอบพระคุณครูรุค่ะเพราะว่าพี่ปุ้ยก็แนะนำเขาให้ไปคุยกับผอนะคะว่าเหมือนเราจะเหมือนมีเรามีปัญหาตรงจุดนี้แล้วผอผอเห็นอย่างไรจะช่วยเราแก้ปัญหาตรงจุดไหนเหมือนให้ผอได้รับรู้ปัญหาของเราด้วยว่าลักษณะที่ว่าเออเราเก็บเด็กไม่ได้นะแล้วเด็กออกไปข้างนอกแบบนี้ซึ่งมันจะเป็นอันตรายต่อเขานะคะก็
อืม
แต่คุณครูมาช่วยเติมในตรงจุดนี้ก็ดีมากเลยค่ะเป็นประโยชน์สำหรับเขานะคะหมายถึงว่าแพมที่เขาฟังฟังอยู่อะค่ะ ค่ะคุณลูกขอบพระคุณค่ะ
อืมใช่ มันมีฝ่ายปกครองแต่ละโรงเรียนอ่ะถูกเปล่า
แล้วมันเหมือน ค่ะใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเห็นแพมบอกว่าตอนเนี้ยครูอะขาดแล้วเขาอะก็ต้องมารับผิดชอบในส่วนของวิชาพละศึกษาด้วยซึ่งคุณครูไม่ว่างแล้วอ่ะคุณครูก็ต้องมาสอนเอ่อไม่มีเวลาสอนเด็กแล้วก็ต้องมาฝากเด็กไว้กับแพมนะคะซึ่งเขาก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้นคือหกชั่วโมงนะคะ
อืม อืม
ค่ะคุณลูกค่ะคือตุแล้ว
ก็เป็นโอกาสทอง
ค่ะ
อืม เป็นโอกาสทองของเราที่เราจะได้ฝึกดูซิว่า เราทนกับองค์ประกอบแบบนี้ได้ไหม ใช่ไหม เพราะต่อไปเนี่ย บอกเลย คนโลกียะเนี่ยมันจะหนักจะหนามากขึ้น แล้วเนี่ยเรามาฝ่าทำงานการเมืองเนี่ย คุณคิดว่าเราจะไม่เจอแบบนี้เหรอเขาก็ให้ซ้อมก่อน ว่าเราจะฝึกอยู่กับองค์ประกอบแบบนี้ ได้ไหมถ้าเราทุกข์เราจะไม่มีปัญญาแก้ปัญหา ถ้าเราทุกข์และชังกับองค์ประกอบเนี้ย ปัญญามันจะมาไม่ได้ ปัญญาจะมาก็ต่อเมื่อเริ่มต้นด้วยศีลคือยินดีรับกับองค์ประกอบที่เกิดขึ้น เขามาฝากเราครูขาดแคลนโอ้เป็นโอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญเราก็ ยินดีบำเพ็ญซะ พอเรายินดีบำเพ็ญ กิเลสมันเดิมมันไม่ชอบใช่ปะเราก็ชอบซะเลยเองไม่ชอบข้าชอบซะเลยทำไมเราได้ แบ่งเบาภาระเราได้ช่วยดูแลเด็กดูแลได้ไม่ได้ไม่เป็นไรยินดีไว้ก่อนไม่เห็นมีปัญหาพอมีปัญหาแล้วปัญญามันจะตามมาเพราะเราเพิ่มศีลในการยินดีรับ แต่ถ้าเราไม่ยินดีรับปัญญามันจะเข้ามาไม่ได้ เพราะเหตุเราไม่ดีผลก็ไม่ดีมันก็จะไม่รู้เหตุและผล ว่าจะต้องแก้ยังไง เพราะเราจะหนี ใช่ไหมเราไม่ยินดีรับ พอไม่ยินดีรับเป็นผิดศีลอ่ะปัญญามันมาไม่ได้ เออคุณก็ต้องยินดีรับถ้ามันจะเป็นสมบัติของคุณ ต่อให้เขาฝากทั้งโรงเรียนมันก็ต้องเป็นสมบัติของคุณอ่ะ คุณไม่เคยฝากงานเพื่อนหรือไง อย่างเงี้ยแต่ถ้ามันจะช่วงไหนที่คุณล้างกิเลสได้แล้วมันไม่ใช่สมบัติของคุณเดี๋ยวเขาก็เอาคืนอ่ะ แต่คุณยังล้างกิเลสไม่ได้เขาก็แค่เอามาให้คุณล้างกิเลสให้ได้เท่านั้นเอง เออคุณมีปัญญารู้เปล่าล่ะว่าคุณไม่ยินดีกับมันอ่ะ คุณล้างกิเลสไม่ได้อ่ะแล้วคุณจะหนีอ่ะพอคุณจะหนีพลังผิดศีลอ่ะเขาอุตส่าห์เอารางวัลมาให้คุณแล้วคุณรับไม่เป็นผิดศีลข้อสองอ่ะคุณเบียดเบียนอ่ะคุณไม่ยินดีรับแต่ของที่เขาให้อ่ะคุณจะหนีพอคุณจะหนีคุณจะไปคิดออกในการแก้ปัญหาได้ไงเด็กก็หนีเหมือนคุณหนีไง คุณจะหนีเด็กก็เลยหนีไง มันก็เป็นนอมินีของคุณนี่ ใช่ไหมเพราะคุณจะหนีคุณไม่อยากเป็นครูอ่ะเด็กก็จะหนีโรงเรียนไม่อยากเรียนเหมือนกันมันก็ต่างตรงไหนกับคุณอ่ะ ถูกหรือเปล่า
ค่ะ
มันเป็นนอมินีของเขาอ่ะ
ค่ะถูกถูก
อืม ไม่รู้ฟังอยู่เปล่า
ครูขอโอกาส
มันไม่ได้ต่างกับ หืม
คือ เอ่อ ให้น้องเข้ามาส่งเองไหมคะ คือเมื่อเช้าคงก็มีกิเลสค่ะว่า พอพอมันคุยกันอันนี้จบไปแล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้จะมีพี่น้องคุยขึ้นมาอีกในประเด็นเนี้ยแล้ว แล้วคงก็มีมีใจไปเห็นใจน้องนะคะว่าไม่อยากให้น้อง เอ่อได้รับอะไรเยอะอะค่ะ คือตอนเนี้ยเรา
อืม
ดูสภาพแล้วคือน้องเขายังไม่พร้อมรับคำติเยอะนะคะคุณรู้คือคือให้ได้แก่กำลังใจก็แบบชี้ทางนิดหน่อยแล้วให้น้องเขาไป
อืม
ไปไปอดทนรับไปก่อนเพราะว่าวิบากกรรมมันไม่ได้อยู่ตลอดหรอกค่ะมันฝนคือแบบว่าฝนตกมันไม่ได้ตก ตกทั้งวันตกทุกวันแล้วมันไม่ได้ตกนานเดี๋ยวมันก็หยุดค่ะมันต้องเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านพ้นไปค่ะแต่เราจะอยู่ถึงเราผ่านพ้นได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็
อืม
ให้ให้น้องเขาพร้อมแล้วค่อยค่อย ค่อยมาส่งเอง
ไม่เป็นไร ก็ตัดไปให้เขา เออไอ้ที่พูดแล้วก็ตัดไปให้เขา เออนะฮะถ้าคุณหนีอะไรคุณก็จะเจออันนั้นแหละมาเห็นไหม เห็นไหม คือฐานแต่ละฐานอ่ะ
คือบางทีน้องเขา
ฮะ
เขาก็จะบอกว่าบางทีเอามาฟังแล้วครูรู้ใส่เยอะเลยค่ะเขาก็ไม่ไหวค่ะครูรู้มันเจ็บค่ะเพราะว่ามันใช้เขาใช้คำว่าเจ็บผมก็เลยว่า ไม่รู้คงคงแบบเห็นใจน้องคือยังไม่อยากให้น้องได้อะไรเยอะตอนนี้นะคะครูรู้ให้น้องไปพักก่อนไหมคะ
กิเลส
คือกิเลสของน้องให้น้องมาส่งเองอะไรอย่างเงี้ยก็ค่ะเมื่อเช้าคงก็ไปจัดการพี่น้อง
คือกิเลสเล่นงาน ไม่ได้ว่า
ที่คงส่งจองส่งบ้านเมื่อเช้าคงขอกราบ กราบเอ่อ เจริญอภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ว่าคงไปเบรกแล้วก็คงก็ไปจัดการนะคะคุณรู้ ไม่ให้พี่น้องไปต่อในเรื่องไหนในเรื่องนี้นะคะ
อ้าว ก็ดีแล้วได้เห็นกิเลสตัวเองไง
ก็สำนึกผิดอยู่นะคะคุณรู้ค่ะ
ใช่ไหม
มันประมาณผิดอีกแล้วอะค่ะคุณรู้ที่คุณรู้บอกคุณรู้กีบอกว่าก็ต้องรู้ประมาณตัวเองว่าตัวเองประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่
ใช่
วิญญาณวิญญาณหัวหน้าผู้จัดการมันเข้าสิงค่ะเลยไปจัดการพี่น้องอีกแล้วค่ะคุณรู้ก็
เออ
กราบจะอภัยค่ะเขาน่าจะ
เออ
จะอดทนให้มากกว่านี้ค่ะวันนี้มันแพ้กิเลสค่ะคุณรู้ กราบอภัยพี่น้องด้วยค่ะ
อ้าว แพ้เพื่อชนะไม่เป็นไร น้องแพมจะฟังอยู่หรือไม่ไม่เป็นไร แต่พวกเราฟังไง พวกเราก็ได้ประโยชน์ตนไม่ใช่เหรอ เออ พี่ปุ้ยก็เห็นกิเลส พี่คองก็เห็นกิเลส ส่วนน้องแพมถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็ ก็เมื่อนั้น เราก็ไม่ได้รีบ เพราะกิเลสมันรีบไม่ได้ ดังนั้นแต่สิ่งสำคัญคือพวกเราได้เห็นตัวเราเอง ได้เห็นกิเลสของเรา นะคะ เออ ก็ต่างคนต่างแก้ไข มันก็เป็นพลังเหนี่ยวนำต่างคนต่างแก้ไข มันก็เจริญขึ้น ทั้งหมดนั่นแหละ อืม ปรารถนาดีมันก็ดี แต่ปรารถนาดีแล้ววางดีได้หรือเปล่า ถ้าวางดีได้เราก็เจริญ เห็นไหม ทั้งสองคนก็ต่างปรารถนาดี วางดีได้ไหมล่ะ ถ้าวางดีได้ก็เจริญทั้งคู่ ก็เหนี่ยวนำให้น้องเขาเจริญอีก ก็เป็นประโยชน์ไม่เห็นเสียหายเลย ใช่ไหม
วางดียากนะคะคุณรู้
จบ ก็วางยากเลยต้องมาฝึกไง ถ้าวางง่ายก็เป็นอรหันต์กันหมดดิ ศีลข้อที่สามเนี่ยยากที่สุด ยากที่สุด สูงสุดคือการติดดี ศีลข้อที่สามเนี่ย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส จนไปถึงติดดี มันจึงยากที่สุดไง ก็ถูกแล้วนี่ คุณก็เข้าใจถูกแล้วนี่ ยากคุณก็ต้องเพ่งเพียร เออ ยิ่งเห็นว่าเราติดดีเท่าไหร่ โอ้ มันทุกข์มากเท่านั้น เราก็สังวรศีลสู้มัน ใช่ไหม ไม่แปลกหรอก มาถูกทางแล้ว โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะกราบขอบพระคุณครูรุค่ะและพี่น้องทุกท่านค่ะสาธุค่ะ
อืม เออ ถ้าคุณเห็นว่าวางดีง่ายสิแปลก
คุณรู้ คงเลยส่งกันบ้านพร้อมปุ้ยไปเลยละกันค่ะคุณรู้แล้วก็ขอปัญญาพี่น้องเพิ่มด้วยค่ะเมื่อเช้าใครมีกิเลสกับคอง บอกคงได้นะคะพร้อมยอมรับค่ะ ไปจะไปปรับปรุงพัฒนาตัวเองใหม่ค่ะพี่น้องขอบพระคุณค่ะ
น้อง ก็ ก็แผนกชอบทำเท้าเพื่อนอ่ะ ภาษาใต้อ่ะ
พี่น้องก็จะบอกว่า รอได้ค่ะ เพราะว่ากิเลส
ขอบคุณค่ะ
กิเลสเนี่ยมันมันไปเร่งไม่ได้เหมือนคุณรู้ว่าไงเราก็รอได้ค่ะ
รอรอคงด้วยนะพี่ออน คุณลูกแปลหน่อยแปลว่าอะไรไอ้ทำเท้าอะไรนะ
ทำเท้าก็แปลว่าเสือกนั่นแหละ
ว้า โอเคโอเค อืม เบรกกึกเลย
เศร้าเผือกเศร้าเผือกลองเพลงเศร้าเผือก
อ๋อเออแต่คำมันเป็นคำน่ารักดีนะเนี่ยไม่รู้ว่าแปลว่าคำนั้นโอ้โห ทำเท้า ทำเท้าทำเท้าเบรกเหรอเบรกเท้าอย่างนี้เหรอเสือกอย่างเงี้ย เสือกเท้าเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคุณรู้ทำเท้า
เออนั่นแหละภาษาใต้อ่ะ เออภาษาใต้ต่ำเต้าไป เพือกเหลืองเผือนนั้น สาระแนประมาณนั้นแหละ
ต่ำตา ต่ำใหญ่
เออนั่นแหละตรงนั้น
คนใต้มาเองคนใต้มาเอง
ต่ำห้วย
ต่ำตาต่ำใหญ่
ต่ำอ้วนว่าตัวเอง
มาเลยพี่นิดมาเลยพี่นิดอะมามามาเลยมาเลยเมื่อเช้า
มันเหมือนกับแกว่งแกว่งแกว่งเท้าหาเสี้ยนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันมีคำ คำเคยที่เขา
อาคองอย่าถามความหมายถามความหมายแล้วมันโดน
ไม่เป็นไรพี่เจเอคงรับได้
นะบอก
มีคำว่าขอโอกาสค่ะคุณลูก
ก็ก็ไม่ต่างอะไรส่วนใหญ่ห้องเนี้ยห้องนี้ชอบต่ำเต้าเรื่องเพื่อนนะ
คุณลูกคะแล้วคำใต้มีคำว่าสู้รูกันไหมคะ สู่รู้อะค่ะ
เออสู้นี่ สู่รู้นั่นแหละไม่รู้จริงแต่ไปสู่รู้เรื่องเพื่อน นั่นแหละ ตามนั้น
โอ้วันนี้ได้สมบัติเยอะเลย
เออ อ้าวก็ดีก็ได้ล้างล้างกิเลสไปดีแล้วล่ะก็เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเลย ถ้าอยู่ในองค์ประกอบนี้ไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวก็มาแต่ละคนน่ะมันก็มีบ้างกิเลสลุม กิเลสมันพาไปมิจฉาทิฏฐิอย่างง้นอย่างนี้โอ้ยเป็นเยอะเป็นทุกคนแหละ เออต่างคนต่างแก้ไขมันก็ดีขึ้น โอเคไหมจ๊ะ
โอเค
ตกลง
ใครจะ
ค่ะ
ตามนี้ค่ะ
พูดอะไร
ลูกค้าขอโอกาสนิดนึง
ใครจะพูดอะไร อืม
คุณลูกค้าขอโอกาสนิดนึงค่ะ ว่า <clears throat> จริงๆในฐานะที่เออป้าก็เคยเป็นครูเคยสอนหนังสือมาเนาะ อย่างเงี้ยแต่ก่อนป้าแอดได้สอนตั้งหกวิชานะคะคุณลูกคนเดียวอ่ะ <laughs> นะคะแต่เราก็ยินดีค่ะแล้วก็เราก็ไม่ทุกข์นะคะ สมัยก่อนมันอาจจะมีทุกข์บ้างแต่สุดท้ายเนี่ยพอเราพอเราอายุมากขึ้นด้วยประสบการณ์เรามากขึ้นเนี่ย เราก็มองตรงจุดที่ว่าเออโอเค เราทำดีทำทำให้ดีที่สุดนะคะคุณลูก อย่างเงี้ยแต่เราไม่ต้องคาดหวัง ว่ามันจะต้องได้ตามที่เรา เราต้องการอย่างนี้นะคะคุณลูก นะแต่ขอให้ทำดีที่สุดใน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 ขณะนั้น นะคะส่วนอะไรจะเกิดไม่เกิดมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมนะคะคุณลูก อย่างนี้นะคะเหมือนกับเด็กอย่างเงี้ยก็เราพยายามป้องกันแล้วเราอะไรทุกอย่างแล้วอ่ะแต่ถ้า มันจะมีเหตุน่ะมันก็เป็นเรื่องของอีกอีกช็อตหนึ่งเรื่องของวิบากกรรมนะคะตรงนั้นน่ะ นะแต่ถ้าเราไปเอาตรงนั้นมากังวลน่ะเราก็จะทุกข์ไม่รู้จบรู้สิ้นนะคะคุณลุก็ประมาณนี้ค่ะคุณลุค่ะสาธุค่ะ
พูดน่ะมันพูดง่าย แต่เวลาเจอกับตัวเองนี่แหละมันไม่ได้ง่าย <laughs> แอด
ค่ะก็คือค่ะ
อ้าวดี ปรารถนาดีต่อกันดี
ค่ะคุณลูก ค่ะก็คือตอนนั้นไงฮะก็ก็เล่าให้ฟังไงว่าเออตอนนั้นมันก็ทุกข์เนาะแต่ด้วยด้วยพอเราเรามีประสบการณ์มากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้มองตรงนั้นเพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยเออเราอาจจะคิดไม่ได้ไง
อืม
แต่พอณตอนเนี้ยเออเราคิดว่าอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้เราวางได้อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเออตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยถ้าได้ยินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอามาหยิบมาคิดสักหน่อยนึงอย่างนี้นะคะคุณลูก ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว อย่างนี้นะคะ
จ้ะอ้าวดีดีแต่ละคนก็เจอมาเล่าสู่กันฟังอย่างเงี้ยดีละ อ่ะรอเจ้าตัวเข้ามาละกันเนาะ
ค่ะ
กัน จ้ะ เอาการบ้านพี่ปุ้ยโอเคยัง
โอเคมากเลยค่ะครูรุได้หลายอย่างเลยค่ะกราบขอบพระคุณครูรุและพี่น้องทุกท่านค่ะจะไปตั้งใจฝึกนะคะสาธุค่ะ